สวัสดีครับ วันนี้ Cast Gamer ก็จะมาสอนวิธีโหลด เกมใน Play Store ให้ฟรีนะครับ นี่ครับเกม Play Store นี้ฟรีนะครับ ก็ตอนแรกก็ต้องโหลด 4Share นะครับ 4Share ตอนนี้อัปเดตใหม่แล้ว ก็ 4Share หาโหลดได้ Play Store ครับ ก็นี่ครับ เขียนเลยนะครับว่า 4Share ครับ ขออภัยครับเน็ตกลากนิดนึง ก็โหลดใน 4Share ครับโหลดเสร็จแล้ว ก็เข้าไปที่ 4Share แล้วพิมพ์ว่า Freestone นะครับ FREESTO ใช่เปล่า แป๊บหนึ่งครับ
การติดตั้ง
อ๋อ Free Store ขออภัยนะ พิมพ์ผิดเนี่ย ค้นหาครับ ค้นหา อะไร นี่ครับมาแล้วแบบนี้ ก็ให้คลิกเข้าไป ที่อันนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง อันแรกเลย เอาไฟ PK แล้วกัน ก็นี้เพิ่งลงใหม่ด้วย นะ เดี๋ยวผมจะลองดูอันอื่นแป๊บหนึ่ง อันนี้มาไว้ก็ได้ ก็กดโหลดเลยครับกดดาวน์โหลดนะครับ ก็รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับพอโหลดเสร็จก็ให้ติดตั้งนะครับ ตั้งเลย พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ กดเสร็จสิ้นครับ ก็ถ้าเราจะโหลดใช่ไหมครับก็ให้เราไปที่นี่ครับ Play Store แล้วหาเกมที่ต้องการจะโหลดนะครับ นี่ครับก็หาเกมที่ต้องการจะโหลด สมมติคุณจะโหลดเกมไหน ยกตัวอย่างให้สักเกมหนึ่ง เป็นเสียตังค์ อันนี้กันดังๆอยู่ด้วย โอ้ไม่น่าเล่นเลย เกมไหมครับ ขอแพ้ครับขอหาเกมหน่อยอยากจากโหลดมาก อู้ Final Fantasy 4นะ ก็จะไม่โหลดแล้วเราจะโหลด Need for Speed แล้วกัน ก็พอได้แล้วใช่ไหม ให้กดไปที่แชร์นี่ครับ เลื่อนไปที่นี่ครับ Free Store นะครับ โอเคเน็ตผมมันช้าหน่อยก็ เลื่อนไปที่ Free Store มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเสร็จ ก็นี่ครับแบบนี้ก็กด cancel นะครับอย่าไปกดโอเค โอเคไป เฮ้ย ขออภัยครับกดผิดโอ้ย กดแชร์กดแชร์ใหม่แชร์กดนี้ กด Free Store กด Free Store เสร็จแล้วก็ กดที่โอเคนะครับพอกดโอเคแล้วอ้าว ขอโทษนะครับ พอกดโอเคแล้วก็ ดาวน์โหลดเลยครับแค่นี้เองครับขอบคุณนะครับ ขอให้สนุกกับเกมครับขอบคุณครับ